นวัตกรรมด้านการบริหารจัดการ ภายใต้โครงการนวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการศึกษา Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมที่ท่านกำลังจะได้รับ ชมรับฟังอยู่นี้นะคะ เป็นนวัตกรรมจากโรงเรียนบ้านหนองแกนะคะ ซึ่งข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านหนองแกนะคะ ก็คือโรงเรียนบ้านหนองแกนั้นตั้งอยู่ในอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1นะคะ ในอดีตโรงเรียนบ้านหนองแกเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนประมาณ 70 กว่าคนนะคะ แต่ในปัจจุบันนะคะ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2559 ถึง พศ 2564 จะสังเกตว่า มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะคะ โดยปีพศ 2559 นั้นนะคะ มีนักเรียนจำนวน 98 คน พอปีพศ 2560 นะคะ มีนักเรียนจำนวน 138 คน พอพศ 2561 ก็มีนักเรียนจำนวน 176 คน พศ 2562 มีนักเรียนจำนวน 199 คน พศ 2563 มีนักเรียนจำนวน 224 คน และในปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 246 คนนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่านักเรียนเพิ่มขึ้นเกิดจากอะไรนะคะ เราลองมาฟังต่อนะคะว่าเกิดจากอะไรนะคะ นวัตกรรมในองค์ประกอบที่1นะคะ ด้านความสำคัญของนวัตกรรม ความเป็นมาและสภาพปัญหาของโรงเรียนบ้านหนองแกนะคะ อย่างที่ได้เรียนให้ทราบว่าโรงเรียนบ้านหนองแกเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ มีนักเรียนประมาณ 70 กว่าคนนะคะ สภาพโรงเรียนก็อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม อาคารเก่าๆ มีคุณครูเพียงไม่กี่ท่านที่จัดการเรียนการสอนนะคะ โดยมีคุณครูอนุบาล1คนที่สอนในระดับชั้นอนุบาล1และ2 มีคุณครูอีก1คนสอนในระดับป.1 กับป.2 อีก1คนสอนในระดับป.3 ป.4 และคุณครูอีก1คนสอนในระดับชั้นป.5 ป.6 ซึ่งทั้งหมดในโรงเรียนมีคุณครู4คนมีผู้บริหาร1คน คุณครู1คนจะต้องสอนควบชั้น และต้องสอนทุกกลุ่มสาระไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิตอังกฤษไทยสังคม คุณครูจะต้องสอนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณครูก็ไม่มีความรู้ในเอกทุกเอกที่ต้องจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นยาขมเป็นข้อจำกัด เป็นสิ่งที่ทำให้เราซึ่งเป็นคุณครูหนักอกหนักใจ คือในเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งณเวลานั้นโรงเรียนบ้านหนองแกไม่มีคุณครูภาษาอังกฤษแม้แต่คนเดียว เกิดอะไรขึ้นทราบไหมคะ ผู้ปกครองนะคะ ก็เอานักเรียนออกไปเรียนที่ในตัวอำเภอนะคะ หลายคนทีเดียวเกือบ 30 คน คุณครูก็ถามว่าทำไมผู้ปกครองถึงยอมเอาลูกออกไปเรียนข้างนอก ซึ่งเมื่อเดินทางเป็นระยะเวลา ก็ระยะไกลอยู่ก็คือไปกลับก็คือ 30 กิโลนะคะ แต่ผู้ปกครองก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าที่ต้องเอาลูกออกไปเรียนข้างนอกเพราะว่าอยากให้ลูกอ่านออกเขียนได้ และ โดยเฉพาะวิชาที่อยากให้ลูกมีความรู้ก็คือในเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษ จึงได้นำลูกไปเรียนที่โรงเรียนเอกชน เพื่อหวังให้ลูกได้มีความรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งโรงเรียนบ้านหนองแกณเวลานั้นก็ไม่สามารถที่จะยกระดับและพัฒนาคุณภาพการศึกษาในวิชาภาษาอังกฤษได้เทียบเท่ากับเอกชนนะคะ จึงเป็นที่มาของการที่เราทั้งหมดจะต้องร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็จะทำให้ลูกๆของเรามีความรู้อ่านออกเขียนได้ โดยเฉพาะในวิชาภาษาอังกฤษเพื่อให้เด็กๆได้มีความรู้เทียบเท่ากับโรงเรียนเอกชน และหลังจากที่เราได้ทำสำเร็จนะคะ คุณค่าและประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือ เด็กของเราเพิ่มนะจำนวนมากขึ้น และเป็นจำนวนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากโรงเรียนเอกชนนับเป็นร้อยนะคะ จากอดีตเด็กของเราไปเรียนที่โรงเรียนเอกชน ณ ปัจจุบันเด็กโรงเรียนเอกชนเข้ามาเรียนในโรงเรียนบ้านหนองแกนะคะ ซึ่งจะเห็นสภาพได้ว่าปัจจุบันโรงเรียนของเราก็ได้เติบโตและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยเฉพาะในวิชาภาษาอังกฤษ ถือว่าเป็นหัวใจที่ทำให้ผู้ปกครองอยากให้ลูกมีความรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ เราก็มีการที่จะ ทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมา ก็โดยการต้องศึกษานะคะหลักแนวคิดทฤษฎีวิธีการว่าการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปัจจุบันหลักสูตร หรือทำอย่างไรที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้นะคะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะอย่างเทียบเท่ากับเอกชนนะคะเราก็จึงมีการดำเนินงานของเรามา มีการบริหารจัดการ ในการบริหารจัดการเนี่ยเราทั้งหมดได้ช่วยกันพัฒนาหลักสูตรเพิ่มเติมรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนทั้งโรงเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 โดยเฉพาะในวิชาภาษาอังกฤษนะคะเป็นรายวิชา ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมขึ้นมานะคะแล้วก็มีการจัดการเรียนรู้มีแผนการเรียนรู้นะคะ คุณครูที่จะนำไปจัดเพื่อพัฒนานักเรียนนะคะแล้วก็ เราก็มีการวัดและประเมินผลอย่างเป็นรูปธรรมนะคะแล้วก็เมื่อมีการวัดและประเมินผลอย่างเป็นรูปธรรมเราจึงรู้ว่าเด็กของเราสามารถมีความรู้และพัฒนาภาษาอังกฤษได้อย่างดีมากนะคะและสิ่งที่จะทำให้เด็กเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเด็กลูกๆของเรามีความรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษ แน่นอนว่าในระดับชั้นประถมศึกษาเนี่ยตามคำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐานจะต้องเด็กๆจะต้องมีความรู้ในคำศัพท์เนี่ยจำนวน 1,200 คำนะคะซึ่งก็จะ มีลักษณะว่าในระดับชั้นป.1 ต้องรู้คำศัพท์ 155 คำป.2 ต้องรู้เพิ่มอีก 159 คำป.3 ต้องรู้เพิ่มอีก 154 คำป.4 ต้องรู้เพิ่มเข้ามาอีก 158 คำพอป.5 ต้องรู้เพิ่มอีก 254 คำ และพอป.6 ต้องรู้เพิ่มอีก 253 คำ รวมแล้วในคำศัพท์ในคำบัญชีพื้นฐานในระดับชั้นประถมศึกษา เด็กๆจะต้องมีความรู้ในคำศัพท์ประมาณ 1,200 คำ จึงจะสามารถฟังพูดอ่านเขียนภาษาอังกฤษได้ และที่สำคัญที่สุด เด็กๆจะสามารถทำข้อสอบ O-NET ได้ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆมีความรู้ในเรื่องของคำศัพท์ เพราะมันคือพื้นฐานทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นจุดเริ่มต้นที่จะก้าวไปในการเรียนของภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งณเวลานี้เด็กๆของเราก็สามารถที่จะมีความรู้ในคำศัพท์เหล่านี้ได้แล้วนะคะ และนับว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ ที่จะทำให้เด็กๆสามารถที่จะมีความรู้ในเรื่องของคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ องค์ประกอบที่2นะคะ ด้านกระบวนการพัฒนานวัตกรรมนะคะ เราได้มีการพัฒนานวัตกรรมนะคะ โดยใช้สีนะคะ เป็นตัวกำหนดบทบาทขั้นตอนในการอ่านว่าเวลาที่เด็กเห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะๆนั้นน่ะเขาจะอ่านได้อย่างไรนะคะ ในการพัฒนานวัตกรรมของเราเนี่ยนะคะ เราใช้สีนะคะ โดยการสอนเนี่ยจะเป็นการให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ คล้ายๆกับอ่านภาษาไทยนี่แหละค่ะ แต่วิธีการของเราเนี่ยเราจะมีการเชื่อมโยงวิธีการสอนคล้ายๆมาจากภาษาไทยด้วยเหมือนการแจกลูกสะกดคำนะคะ แต่ด้วยวิธีการภาษาทางภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้หลักโฟนิกส์นะคะมาใช้นะคะในการแจกลูกสะกดคำนะคะ แล้วก็ใช้สีนะคะเป็นตัวกำหนดบทบาทขั้นตอนในการอ่านนะคะ ซึ่งนักเรียนมองเห็นสีอะไรก็จะรู้ว่าอันนี้คือ ตัวอะไรนะคือพยัญชนะ ตัวอะไรคือสระตัวอะไรคือตัวสะกดนะคะ ซึ่งเราได้ใช้สีแทนดังนี้นะคะ เช่นเราใช้สีดำน่ะแทนตัวอักษรที่เป็นพยัญชนะนะคะ แล้วก็ใช้สีแดงเนี่ย แทนตัวอักษรที่เป็นสระ ใช้สีน้ำเงินแทนอักษรที่เป็นตัวสะกด สีเขียวเนี่ยแทนอักษรที่ไม่ต้องออกเสียงนะคะ หรือคล้ายๆตัวการันของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็สีฟ้าเนี่ยแทนอักษรที่เป็นตัวสะกดในพยางค์แรกนะคะ แล้วก็เป็นพยัญชนะต้นในพยางค์ถัดไป เมื่อเด็กเห็นสีฟ้าเด็กจะรู้เลยว่าอ๋อเป็นตัวสะกดและก็เป็นพยัญชนะต้นด้วย ส่วนตัวอักษรสีม่วงสำคัญมากนะคะ แทนตัวอักษรที่ไม่สามารถสะกดได้ตามรูปแบบที่คุณครูได้บอกตามที่เราได้กำหนดขึ้นมานะคะ สีเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เด็ก บ่งบอกถึงวิธีการอ่านมีผลต่อความรู้สึกนะคะ แล้วก็รู้บทบาทว่าเวลาที่เห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษคำศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องอ่านอย่างไร และในหนึ่งคำต้องมีกี่พยางค์นะคะ เราก็ได้มีการผลิต สื่อนะคะแล้วก็นวัตกรรมของภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะทั้งเป็นบัตรคำทั้งเป็นคู่มือในการสอนของนักเรียนคู่มือในการสอนของคุณครูแล้วก็บัตรคำแล้วก็ใช้ตัวเลขนะคะเป็นรหัส ออกเสียงสระว่าเห็นเลข1ตัว A 1ออกเสียงอะไร A 2ออกเสียงอะไร A 3ออกเสียงอะไรและ A 4ออกเสียงอะไรหรือ E 1ออกเสียงอะไร E 2ออกเสียงอะไรนะคะซึ่งเมื่อเด็กเห็นตัวเลขที่กำกับอยู่บนตัวสีแดงซึ่งเป็นสระเนี่ยเด็กๆจะสามารถอ่านได้อย่างถูกต้องเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีการพัฒนาต่อไปอีกนะคะตอนแรกเราผลิตนะคะเป็นเล่มเดียวรวมป.1 ถึงป.6 นะคะไม่มีรูปภาพเพราะว่าเด็กพอเห็นคำศัพท์แล้วก็อ่านได้อยู่แต่แปลไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรเราจึงได้มีการพัฒนา แบบฝึกอ่านภาษาอังกฤษนะคะตั้งแต่เริ่มแรกคือเล่มสีน้ำเงินนะคะซึ่ง นักเรียนจะสามารถอ่านออกเสียงคำที่มีสระเสียง A E I O U Y นะคะและหลังจากนั้นก็มาอ่านที่เล่มป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ซึ่งรวมแล้วเป็นคำศัพท์ไม่ต่ำกว่า 1,200 คำซึ่งเป็นคำศัพท์ในคำบัญชีพื้นฐานถ้าเด็กๆเห็นตัวสีดำไม่สามารถอ่านได้แต่พอเราเอามาใช้วิธีการนะคะเชื่อมโยงจากภาษาไทยแล้วก็ใช้วิธีการสะกดแบบแจกลูกสะกดคำเชื่อมโยงมาเป็นการสะกดแบบการออกเสียงแบบโฟนิกส์ในภาษาอังกฤษเด็กๆก็สามารถที่จะอ่านได้แล้วก็ง่ายต่อการที่เขาจะเข้าใจนะคะซึ่งวิธีการนี้ก็จะมีคลิปประกอบการสอนนะคะประกอบการสอนแต่ละคลิปแต่ละคลิปแล้วก็มีคลิปที่จะอ่านออกเสียงนำว่าคำนี้ควรจะอ่านว่าอย่างไรนะคะสะกดอย่างไรนั่นเองนะคะ แล้วก็จากการที่เราใช้นวัตกรรมของเราทั้งบัตรคำทั้งคู่มือทั้งหนังสือทั้งคลิปประกอบการสอนจำนวนที่ให้นักเรียนได้ฝึกได้ปฏิบัติ ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนเนี่ยจึงทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแกนะคะสามารถที่จะ อ่านนะคะอ่านออกเสียงถูกหลักนะคะโดยการออกเสียงแบบโฟนิกส์และการสะกดด้วยวิธีการสะกดคล้ายๆการสะกดแบบการแจกลูกสะกดคำ ในภาษาไทยเนี่ยจึงทำให้นักเรียนประมาณไม่เกินชั้นป.3 นะคะสามารถที่จะอ่านคำศัพท์และแปลได้คำศัพท์จำนวน 1,200 คำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าท่านสนใจนะคะ ก็ดูใน YouTube นะคะพิมพ์เข้าไปว่าโรงเรียนบ้านหนองแกนั่นจะมีตัวอย่างสื่อนวัตกรรมความสามารถในการอ่านของเด็กนะคะที่สะท้อนให้เห็นว่าด้วยนวัตกรรมที่ส่งเสริมการอ่านเนี่ยในเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยทำให้เด็กมีภูมิรู้และมีคุณภาพนะคะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษมากมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะนี่คือในเรื่องของ การพัฒนานวัตกรรมของเราของโรงเรียนบ้านหนองแกนั่นเองนะคะ ในองค์ประกอบที่ 3 นะคะ ด้านผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานตามนวัตกรรมนะคะ แล้วก็ผลจากการใช้นวัตกรรม แล้วก็การยอมรับนะคะที่มีผลต่อสถานศึกษานะคะ จากการที่เราได้ใช้นวัตกรรมแล้วนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนของเราคือนะคะ ดูชัดๆนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 ถึงปีปัจจุบันคือปีพ.ศ. 2563 เนี่ย โรงเรียนของเรานะคะ มีผลโอเน็ตเป็นลำดับที่ 1 ของจังหวัดสระแก้วนะคะ ซึ่งสระแก้วมี 2 เขต คือเขต 1 และเขต 2 นะคะ เทียบกับโรงเรียนเอกชน เทียบกับในสังกัดอบจ.นะคะ เทียบกับทุกสังกัด ปรากฏว่าเรามีผลโอเน็ตเป็นลำดับที่ 1 ของจังหวัดนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 นะคะ ค่าเฉลี่ยนะคะของระดับประเทศเนี่ย 34 แต่ของโรงเรียนเราได้ 61 ปีพ.ศ. 2560 ค่าเฉลี่ยระดับประเทศได้ 36 แต่โรงเรียนบ้านหนองแกได้ 54 ปีพ.ศ. 2561 ค่าเฉลี่ยระดับประเทศคือ 39.24 โรงเรียนบ้านหนองแกได้ 77.5 ปีพ.ศ. 2562 ค่าเฉลี่ยระดับประเทศคือ 34.42 โรงเรียนบ้านหนองแกได้ 73.75 และปีสุดท้ายนะคะ ค่าเฉลี่ยระดับประเทศได้ 43.55 โรงเรียนบ้านหนองแกก็สามารถที่จะมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โดยมีค่าเฉลี่ยที่ 73.75 นะคะ และถือว่าเป็นที่ 1 ของจังหวัดสระแก้ว ติดต่อกัน 5 ปี นั่นไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นเรื่องที่ฟลุกนะคะ แต่นั่นก็หมายความว่ามันส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนก็คือในเรื่องของนวัตกรรมที่เรามีอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็ได้ผลักดันนวัตกรรมโรงเรียนบ้านหนองแกนะคะ ให้ไปใช้นะคะ
ครูประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองแก ตำบลตาหลังใน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ได้พัฒนานวัตกรรมการสอนอ่านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ โดยใช้สีกำหนดขั้นตอนการอ่าน จนประสบผลสำเร็จ วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมที่จะผลักดันขยายไปสู่โรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดสระแก้ว
วาระสำคัญอีกประการหนึ่งนั้นก็คงเป็นเรื่องของการที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีในด้านของการศึกษา เรามีบุคลากรทางด้านการศึกษา มีผู้บริหารสถานศึกษามาพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง และในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อที่จะเอาองค์ความรู้ประกอบกับข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่เกิดขึ้น อันเป็นนวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นมาเองนั้น
นอกจากนั้นนะคะ
อีกตัวอย่างหนึ่งของความคิดสร้างสรรค์ที่น่าสนใจในด้านการศึกษาก็คือ
นายกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ได้พูดถึงนวัตกรรมของเราด้วย
ได้มีการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนที่เกิดผลเป็นรูปธรรม เป็นการใช้สีกำหนดขั้นตอนการอ่านสำหรับวิชาด้านภาษาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ของครูในโรงเรียนบ้านหนองแกอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว ที่ส่งผลให้คะแนนสอบของนักเรียนเพิ่มสูงขึ้นติดระดับประเทศ โดยเฉพาะคะแนนสอบโอเน็ตซึ่งโรงเรียนอื่นในพื้นที่ก็ได้นำวิธีการดังกล่าวไปปรับใช้เพื่อขยายผล ผมเองนั้นก็เห็นว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่ง เป็นการสอนที่เห็นผลได้อย่างเป็นรูปธรรม มีประสิทธิภาพ และสามารถใช้เป็นแบบอย่างได้ หรือให้มีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้อีกด้วยนะครับ อีกตัวอย่าง
และนอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังได้ออกรายการเดินหน้าประเทศไทย
โรงเรียนแห่งหนึ่งซ่อนอยู่ในพื้นที่บ้านหนองแกจังหวัดสระแก้ว มีนักเรียนชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งสิ้นเพียง 129 คน รวมกับจำนวนคุณครูอีกเพียง 5 คน มองผิวเผินอาจเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่บอกได้เลยค่ะว่าไม่ธรรมดา
เรายังได้ออกรายการ เสียงแห่งอนาคตด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงแห่งอนาคต รายการที่จะพาทุกท่านนะคะได้รับรู้ในเรื่องของการพัฒนาด้านการศึกษาของไทยมากยิ่งขึ้น วันนี้อยู่กับดิฉันยานินมัทุรสเช่นเคยนะคะ
และนอกจากนั้นนะคะ เรายังได้แบ่งปันนวัตกรรมของเราให้กับ คณะคุณครูทั่วประเทศนะคะ ที่เป็นภาพที่เห็นอยู่เนี่ยก็ได้แบ่งปันให้กับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1โดยมีคณะคุณครูที่อยู่โรงเรียนไม่ใช่นะคะ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต2นะคะ โดยได้แก้ปัญหาในเรื่องของภาษาอังกฤษสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 43 โรงเรียนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะภาพที่เห็นนะคะ เราได้ไปช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องเพื่อนครูในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะและภาษาไทยที่โรงเรียนชุมชน วัดตะเคียนงามจังหวัดระยองนะคะ โดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาระยองเขต 2 มาเปิดนะคะ เราก็ได้แบ่งปันนะคะวิธีการสอนของเราด้วยในรูปแบบการไปเป็นวิทยากรนะคะ อันนี้ก็ไปที่จังหวัดนครนายกนะคะ ที่เราได้ให้มีวิธีการที่จะไปช่วยนะคะพี่น้องเพื่อนครูนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ไปที่สปป.บึงกาฬนะคะ มีผู้เข้าอบรมประมาณ 170 คนนะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องเพื่อนครูนำวิธีการสอนอย่างเงี้ยไปใช้นะคะ นี่ก็ไปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ได้ไปแบ่งปันนะคะวิธีการสอน แล้วก็ไปที่ชลบุรีเขต 1 นะคะ ก็ได้แบ่งปันวิธีการสอนภาษาอังกฤษให้กับคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษนำวิธีการนี้ไปใช้เพื่อให้เกิดผลกับนักเรียนของคุณครูเขานะคะ อันนี้ก็คือไปที่สปป.สงขลาเขต 3 นะคะ ที่ได้ไปช่วยในเรื่องการอ่านการเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษ อันนี้ไปที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ มีผู้เข้าร่วมอบรม 360 คนนะคะ ไปที่สปป.กรุงเทพมหานครด้วยนะคะ แล้วก็นี่ไปที่โรงเรียนอนุบาลราชบุรี จังหวัดราชบุรี โดยมีเครือข่ายเข้าร่วมอบรมประมาณ 20 โรงเรียนนะคะ ที่โรงเรียนอนุบาลราชบุรีนะคะ แล้วก็มีไปที่ชลบุรีเขต 2 ด้วยนะคะ ไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 นะคะ แล้วก็ถ้าจะสังเกตได้ว่านะคะ ในทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมีคณะศึกษาดูงานจากทั่วประเทศนะคะ มาศึกษาดูงานที่โรงเรียนบ้านหนองแก ในวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ไปแบ่งปันวิธีการสอนเนี่ย นวัตกรรมนะคะที่ใช้สอนที่โรงเรียนเราใช้สอนให้กับเกือบจะทั่วประเทศนะคะ แล้วในคุณภาพของผู้เรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแก เมื่อย้อนเวลาไปเนี่ย 5 ปีย้อนหลังนะคะ ก็ถือว่านักเรียนมีคุณภาพ มีศักยภาพนะคะ ถ้าท่านจะเห็นคุณภาพของนักเรียนก็ให้ดูที่ YouTube ของโรงเรียนบ้านหนองแกได้เลยนะคะ ท่านจะเห็นว่าที่นั่นมีนวัตกรรมมีความสามารถของเด็กนะคะ แล้วก็โรงเรียนที่ได้นำวิธีการสอน ได้นำนวัตกรรมของโรงเรียนบ้านหนองแกไปใช้สอนนั้นนะคะ ปรากฏว่านักเรียนที่ถูกใช้สอนด้วยวิธีการแบบนี้นะคะ ก็มีความสามารถในการพัฒนาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้ดียิ่งๆขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เชื่อมั่นว่านวัตกรรมของโรงเรียนบ้านหนองแกเนี่ยเป็นนวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาได้อย่างแท้จริงนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ